ค่ะหกคนนี้จะอยู่เมืองอังตลอดอยู่ใช่ไหมคะ
ไม่ครับพวกผมจะอยู่เสร็จครับแล้วก็มาหาที่สาม
ไม่มี อ๋อทีนี้แล้วทีนี้พื้นที่จะอยู่ตรงไหนคะ
อันพื้นที่ที่เราจะทำโครงการนี้ก็อยู่ที่ ศูนย์บ้านเมืองครับที่เราไปดู
ที่ไปดูงานวันนี้แล้วแบ่งงานกันยังไงจะแบ่งงาน
ใช่ ก็คือ เราจะมีการนัดประชุมกันนะครับเป็นแบบ นัดประชุมกันเพื่อวางแผนงานว่าเราจะ ทำวันไหนเราจะมอบหน้าที่ให้แต่ละคนเข้ามาดูแลเข้ามา ทำในส่วนของ แต่ละวัน
คือเผอิญถ้ากลุ่มที่เราเคยมาอบรมเนาะเราจะรู้ว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ยการที่เราจะทำเรื่องนี้เนี่ยประเด็นนี้คืออะไรนะคะหมายความว่าอย่างอาจารย์ก็จะถามกลับคืนไปนิดนึงเนาะว่าแล้วจริงๆที่อยากทำเนี่ย ก็คือเนื่องจากเมืองอ่างเนี่ยก็มีอยู่แล้วหรือว่าพื้นที่อินทนนท์ก็ทำอยู่แล้วเนาะ แต่ว่าปัญหาจริงๆหรือสาเหตุจริงๆที่เราอยากทำนั่นคืออะไรอะค่ะคงไม่ใช่ขึ้นมาบอกว่าหลักการและเหตุผลเนาะว่าอู้ เนื่องจากโรงเรือนมันแพงมากเราอยากได้โรงเรือนเราก็ทำนะคะแต่ว่าใจจริงๆของเราเนี่ยนะคะ เราอยากจะทำพวกเหล่านี้เพื่ออะไรสืบทอดเหรอหรือว่าเห็นว่ามันเป็นรายได้หรือว่ายังไงอะไรทำให้เรารวมกลุ่มที่อยากจะทำหรือว่าพี่เลี้ยงบอกว่าทำไปเถอะทำไปเถอะเนื่องจากจะได้งบมาอะไรเงี้ยค่ะหรือยังไงอันนี้อยากฟังจากพวกเราจริงนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราก็อยากเห็นนะคะว่าพอเราทำไปแล้วเนี่ยสามารถที่จะวัดออกมาได้เนาะว่าเอ้ยมันมีลักษณะยังไงเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างนะคะเราโอเคไหมกับตรงนั้นนะคะเชิญค่ะ
ก็เหตุผลหลักๆนะครับก็พวกผมนะครับก็อยากจะหารายได้เพิ่มเติมด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็บางคนก็ไม่ใช่ว่าจะทำเกษตรอย่างเดียว ก็มีงานส่วนตัวบ้าง
ค่ะ
นะครับก็หลักๆก็จะทำ ผักอินทรีย์นะครับเพื่อเป็นหารายได้เพิ่มเติม แล้วก็ ปลูกผักไปด้วยเนาะที่สวนแล้วก็ที่ส่วนรวมนะครับที่โครงการ
อันนี้จะทำเป็นเหมือนแปลงรวมเนาะใช่ไหมคะแต่ทีนี้พื้นที่ได้มีอยู่แล้วหรือยังตอนนี้
ใช่ครับ ใช่ มีอยู่แล้ว
มอง <laughs> จะมีสักกี่โรงเรือนถ้าจะทำ
เข้าคร่าวๆ
3 โรงเรือนนะคะตอนนี้มีโรงเรือนแล้ว
ประมาณ 3 โรงเรือนครับ
ใช่ไหมคะเพียงแต่ว่าจะไปทำในเรื่องของการวางแผนการปลูกใช่ไหม
ใช่ครับ
นะฮะประสบการณ์มีหรือยัง
มีบ้างครับ
มีบ้างแล้วทีนี้ส่วนที่ต้องการสนับสนุนจากของโครงการหลวงนี้มีอะไรบ้างคะจากโครงการนี้
หลักๆก็ถุงพลาสติกผ้ายางอะไรพวกนี้ด้วยครับ
นะคะก็เป็นวัสดุเนาะนะคะทีนี้ในเวลาเราเขียนโครงการนะคะสำหรับโครงการอื่นๆด้วยเนาะเราก็อาจจะอยากเห็นนะคะว่า
ใช่ครับ
เราเนี่ยวางแผนไว้เนาะสมมติว่าเราบอกว่าตอนนี้ คราวที่แล้วจำได้ไหมต้นไม้เราก็จะบอกว่าปัญหามันคืออะไรถูกไหมคะปัญหาของเขาเขาก็อาจจะมีในเรื่องของอะไรนะเมื่อกี้ต้องการที่จะมีรายได้ใช่ไหมคะสาเหตุมันมาจากอะไรที่จะต้องการที่จะสร้างรายได้อาจจะไม่มีรายได้อาจจะเหมือนกับต้องการรายได้เสริมหรือรายได้น้อยถูกไหมคะ
รายได้ ใช่ รายได้น้อย
สาเหตุมาจากอะไรอาจจะไม่มีอาชีพหลัก เรียนหนังสือด้วยอะไรต่างๆแล้วก็ผลก็เกิดขึ้นนะคะทีนี้สิ่งที่เราจะทำต่อก็คือว่าวัตถุประสงค์ของเขาคืออะไรใช่ไหมคะ
ไม่
วัตถุประสงค์คืออะไรนะหนึ่งก็คือพัฒนาการปลูกพืชในโรงเรือนใช่ไหมคะวัตถุประสงค์ข้อที่สองก็อาจจะวัดผลใช่ไหมเมื่อกี้ที่พูดนะคะ แล้วก็ผลที่เราคิดว่าน่าจะได้รับก็คือสามารถที่จะขายได้ใช่ไหมทีนี้ภายใน
ได้
ฤดูกาลที่เราจะทำเนี่ยค่ะคิดว่าเราจะได้สักกี่รอบคะเมื่อกี้คุณหลวงแม็กบอกได้10 ครั้งก่อนเราคาดว่าจะได้สักกี่ครั้ง
ใช่ครับ คาดว่านะครับ น่าจะประมาณ10 ครั้งไม่ก็8 ครั้งครับเพราะว่า ผักอินทรีย์พวกนี้นะครับก็อย่างที่พ่อหลวงแม่บอกว่าอยู่ได้ประมาณ25 วัน
ค่ะโอ้ยอย่าไปสัญญาเรื่อยๆนะเดี๋ยวเราก็ตามนะ ได้ใช่ไหมคะทำได้นะ
ได้
ทีนี้สมาชิกตรงนี้5 คนนะคะเนื่องจากไม่ได้อยู่ 6 คนเนื่องจากไม่ได้อยู่พื้นที่ต่างๆคืออยู่พื้นที่แยกกันเนาะทีเนี้ยจะจัดการดูแลอย่างไร
หกคนครับ ก็แบบแบ่งเป็นวันอย่างน้อยวันละ2 คนช่วยเหลือกันครับจันทร์อังคารก็เป็นคนนี้แต่ว่าถ้าคนนี้ไปช่วยคนนี้ก็วันอังคารก็ไปช่วยกันแต่คนนี้ทำวันจันทร์นะขอให้คนนี้ไปช่วยก็คนนี้ก็ไปช่วยวันจันทร์แล้วก็คนนี้ก็ต้องมาช่วยวันอังคารด้วย
ค่ะ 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 เราอาจจะลองทำเป็นตารางก็ได้นะคะว่าวางแผนการผลิตเนาะว่าสมมุตินะคะว่าเราเริ่มสมมติว่าเขาบอกว่าโครงการได้ละ
ใช่ครับ
ตอนนี้ยังไม่ได้ได้โครงการนะให้เสนอก่อนนะคะทีนี้สิ่งที่เขียนมาเมื่อกี้จะต้องกลับไปแก้ไขนะคะเนาะว่ามันขึ้นมามันไม่ใช่บอกว่าเราอยากได้โรงเรือนแต่เรามีโรงเรือนอยู่แล้วแล้วก็พร้อมที่จะดำเนินงานนะคะแล้วก็อยากจะไปพัฒนาทีนี้ต้องการสนับสนุนแต่ว่าสิ่งที่เขาอยากเห็นก็คือกระบวนการและผลลัพธ์นะคะว่าพอทำไปแล้วเนี่ยมันจะดีอย่างไรมันจะได้อะไร อันนี้เราอาจจะมีในเรื่องของลองคำนวณต้นทุนง่ายๆด้วยก็ดีนะคะถ้าเป็นกลุ่มนี้นะคะพืชผักที่คิดว่าจะลงมีอะไรบ้างนะ หนึ่ง
หนึ่งก็คือ เบบี้ฮอตเต้นะครับ
เบบี้ฮองเต้
สองกวางตุ้ง
สองกวางตุ้ง
สามคะน้า
สามคะน้า
สี่ สลัดครับสี่โอ๊ตเลนฟงแล้วก็
ค่ะ
ผักบอลครับ
รู้ไหมว่าจะต้องปลูกในเดือนไหนบ้าง มีความรู้จากพ่อแม่เราด้วยไหมคะหรือว่าเราต้องไปเรียนรู้ใหม่หมดเลย
ก็คือเราจะเอาแผนจาก สถานีครับคือสถานีเราจะ ทำแผนไว้ให้เราแล้วครับว่าคือเดือนนี้เราต้องปลูกอันนี้เดือนนี้เราต้องปลูกอันนี้
ก็คือเอาแผนของสถานีมาจัดการเลย
ใช่ครับ
ค่ะ เรื่องกล้าทำไงเอามาจากของพ่อของแม่
ครับ
แล้วต้องพ่อกล้าอีกไหม
ครับเรื่องได้เรื่อง ไปเอาเมล็ดที่ มาแล้วก็ปลูกมาของ
อันนี้เดี๋ยวเราไปเขียนโครงการอีกทีหนึ่งนะคะเนาะ อาจารย์ว่าอาจจะต้องปรับนิดนึงตัวตรงหรือที่มาความสำคัญนะคะแล้วก็สิ่งที่อยากเห็นนะคะน่าจะดูในเรื่องของการวางแผนการผลิตนะคะกับเรื่องของว่าเราน่าจะ ไม่ใช่วิเคราะห์ก็เรียกว่าอะไรเนาะเก็บรายละเอียดว่าทำแล้วมันได้ไหมที่ว่าสมมติว่าได้มาจะทำยังไงจะแบ่งกันหาร6เลยหรือเปล่าหรือว่าจะเอาเข้ากลุ่มด้วยหรือว่ายังไงอย่างเงี้ยนะคะ ใจจริงคิดว่ายังไงบ้าง
ผมคิดว่าอย่างน้อยส่วนหนึ่งนะครับ ก็กระจายให้กันก่อนแล้วก็
สุด ค่ะ
เข้ากลุ่มด้วย
อันนี้เราอาจจะวางแผนตุ๊กตาก็ได้นะฟังครูอื่นๆก็อาจจะมีไอเดียก็ได้นะคะเพราะว่ามันเหมือนกันกับว่าถ้าเรามีส่วนกองกลางบางทีเราก็อาจจะจัดสรรบางส่วนที่เราจะไปทำอะไรเพิ่มเติมได้เนาะอย่างเช่นซื้ออุปกรณ์กลางหรืออะไรเงี้ยในสิ่งที่สำคัญนะคะ ใครมีคำถามเพิ่มเติมไหมคะ
มีคำถามเพิ่มเติมไหมครับ ถ้ามีเพิ่มเติมไปต่อกันที่ห้องครับ
ใคร อยากได้ โอเคค่ะขอบคุณค่ะอันนี้ลองไปปรับใหม่อีกทีนะคะลองปรับใหม่
ขอบคุณครับ